ถึงแล้วนะครับอุ้ยแม่สีลงก่อนบอหรือว่าเดี๋ยวให้เก่งลงก่อน ไปดูข้างล่างก่อน
เก่งลงก่อน
เอ้า สวัสดีครับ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 ผมเอาลูกสาวผมมาด้วย
มามาเป็นกล้องเลยครับ เอ้ยไหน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 
ผมเอาลูกสาวผมมาด้วยดูไหม
ไหนไหน
อ๋อข้าวสากเหรอ
หลายกิโลเนี่ย
อีอ้วน
เออ มาหลายกิโลเนี่ย
อ่าระวังรถกันนะครับ
อ้วน หลบรถกันขอบคุณครับหมดประโยชน์แล้ว
เอาหมดประโยชน์แล้วโอเคกลับแล้ว
หมดประโยชน์แล้วกลับบ้านไปกลับบ้านไป
ก็งี้แหละเอาของมาส่งเพื่อนก็หมดประโยชน์อ่ะ
จริง หลอกใช้เอาของมาส่งก็แค่นี้แหละหมดประโยชน์กลับบ้านไปเพื่อนทุก
เออ
เจอหมาก็เจอแม่
คนอันนี้ เต้าสาก เต้าสากไซส์หกสิบเซนเดี๋ยวนะขอดูเต้าสากก่อนเอ้ย
เขา
อู้ไม่ใช่เขาสวย
เขาสวย
เออ
แม่
สวยค่ะ
เขาสวย
สวยค่ะ
สวยโอ้
สวัสดีลุงลุงป้าป้าหน่อยลูก นี่ผมมีอะไรจะบอกในขณะที่เพื่อนเพื่อนเขามาเที่ยวกับแฟน มึงผมผม ผมมาเที่ยวกับหมา แล้วก็แม่ ชีวิตมันน่าสงสารวันที่ทำบุญน่ะเพื่อนแต่งหน้าให้
วันนี้
อ๋อ
แล้วเอาเอากาวไม่ออกครับทุกวันนี้กาวก็เลยยังติดอยู่ที่คิ้วอยู่
โอ้ชุดและชุดชุดเบคอนอีก
ชุด
ชุด
แล้ว
เบคอน
เบคอน
จ้าเอ๋
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าเอ๋ลูก
ตาเอ๋ลูก แม่เดี๋ยวเอาข้าวสากแม่ข้าวสาก ยายข้าวสาก
ห่วย เข้าจากอุ้ย เนาะ
ข้าวสาก ข้าวสากมาด้วย
ต่างมาด้วย
หกสิบเซนหกหกสิบเซนความสูงก็เวลาน้องนั่งก็จะประมาณหัวเข่าแต่ถ้าว่าถ้าถ้าประมาณไซส์ร้อยก็จะประมาณ ประมาณเอวของยายเอาเอาสากเอาสากไว้ในรถก่อน ขึ้นบนนี้ค่ะขึ้นบนนี้ขึ้นบนนี้ขึ้นบนนี้สวยขา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ สวยผิดทางแล้ว
สวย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 หนูขึ้นบนนี้
อ่า
อ่ะ
อ่า
เดินขึ้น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 
เดินขึ้นเดินขึ้น
เดินขึ้นก่อน
อ่ะอ่ะเร็วเร็ว
เอาอึ๊บอึ๊บเออขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อึ๊บ ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวไปดูห้องก่อนครับอันนี้ยังไม่เห็นเลย
ไปที่ห้องก่อนก็ได้ค่อยขึ้นดาดฟ้า
ไป
โอ้ ขอดูห้องหน่อย หูห้องสวยจังเลย อย่าอย่าขึ้นนะคะอย่าขึ้นนะคะเท้าเปียกนะคะเท้าเปียกนะคะเดินค่ะเดินค่ะเท้าเปียกค่ะมันเป็นห้องกระจกเป็นห้องกระจก ขอดูข้างนอกหน่อย ว้าวโอ้ ว้าว อ๋อตรงนี้เป็นไร่กะหล่ำโอ้เปียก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 บอกใครบอกตัวเองเปียกเปียกเปียกจริงๆเรานอนห้องนี้อันนี้น่าจะทำใหม่ อันนี้กับอันนู้น นะครับ อ๋อห้องนี้นอนได้สี่ ห้องนี้เป็นกระจกเนาะ ใช่เป็นกระจกอ๋อห้องใหญ่นอนได้สี่
ช่วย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  อย่างนี้ครับ
ปะ ปะ
ไปลูกไปไป
ปะ
ใครเขียนคิ้วให้มัน
ไม่ใช่เขียนคิ้วจริงๆมันเป็นขนตา
อ๋อเหรอ
ระวังหน่อยครับบอก
มันมันเหมือนกาวมันล้างไม่ออก
ไปไหนต่อขึ้นข้างบนไหม
อ๋อ
ไปไป
พาน้องขึ้นข้างบนไหม
เราไปเดินเล่นกันเถอะ มาเก่งเอง ดอกไม้ ไม่ใช่ไม่แม่แม่ไปเริ่มแม่ชอบเวลาไปไหนอย่างเงี้ยคนแก่ก็จะ feel แบบขโมยดอกไม้ตามที่สาธารณะกลับไปปลูกบ้านแล้วก็ไม่รอดอย่างเงี้ย
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะหมดกัน
โอ้โหแม่ถูกกล่าวหา
น้องสวยเจอข้าวสวยเฮ้ย
น้องสวยเจอข้าวสวย
น้องสวยเจอข้าวสวย
เจอข้าวสวย
น้องอุ้ย
อุ้ย
แสดงเขาจองมาเลย
อุ้ยเดี๋ยวนะครับน้องชื่ออะไรนะครับ
น้องสวย
น้องสวย
เจอข้าว
อันนี้
เจอข้าวสวย
สวย
น้องเขาสวยอ๋อ
สวยจริงๆ
น้อง
สวยจริง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูห้องนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูห้องนี้ก่อน สูงนะ สูงนะ เปียกนะเปียกเปียก เปียก อ๋อ เขานอนได้สี่คน ไม่ไม่ไม่ ไม่โดดตอนนี้เราจะโดดตอนไหนคะเอาเลยค่ะ มันเป็นทุ่งกระหล่ำนะคะไม่ใช่ลาเวนเดอร์นะคะมันเย็นมันค่อนข้างเย็นนะคะเพราะว่า ยี่สิบสามองศานะฮะอันนี้คืออุณหภูมิที่จับได้นะฮะแล้วก็มันก็จะมีลมด้วยมันจะน่าจะต่ำกว่านี้ประมาณหนึ่งเลยนะครับซึ่งมันมันเป็นแบบเนี้ยพอลมมันโกกเข้ามาสวยก็น่าจะชอบนะครับเพราะว่าลมมันพัดเข้ามาเลยมันไม่มีต้นไม้บัง นะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นไงชอบไหมคะหนูชอบไหมคะ หนูชอบโอ้สวยนะเนี่ย
อืมวิช็อตดี
วิววิววิวได้ด้วย
โอ้ช็อตดีใช้เล่นอะไรอ่ะ
มีอีกตัวนะอยู่บนรถ
วิวสวยเลยค่
ประสาท
ข้าวสวยอ๋อข้าวสากเพื่อนหนูชื่อกีเคียว
ะ
อายุเท่ากันเลย จะได้ไม่เห่าจะได้ไม่เห่าจะได้ไม่เห่าเราไม่ขึ้นค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ของเราของเราอีกฝั่งหนึ่ง กีเคียว
คนเยอะ
จะได้ไม่เห่าข้าวสวยก็ห้าขวบ
ขวบเท่ากันเลย
เท่ากันเลย
ทักทายกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันนะลูก เป็นเพื่อนกัน กีเคียวแน่นๆเลยอ่ะ
นั่นแหละค่ะ
อาจจะแบบว่า
เก่งเก่ง
ห่วง ห่วงคุณแม่ทักทาย
พี่พี่ติดตาม เราตั้งนานแล้วนะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียใจเรื่องข้าวสากด้วยนะคะ
น่ะ
ผมพาลูกสาวมาเที่ยวด้วยน่ารัก
เก่ง
ครับ
เลือกห้องได้ถูกด้วยมีเพื่อนด้วยห้องนู้น
ข้าวสากนั่งอยู่กับยายนะ นี่ ข้าวสากนั่งกับยาย นอนเลยไปดีกว่าไปละอุ๊ยไม่ไปไม่ไปหลอกเล่นไม่ไปไม่ไป
นั่นนั่น
หลอกเล่นหลอกเล่นไม่ทิ้งไม่มีใครทิ้งนอนค่ะนอนหลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่นเฉยๆหลอกเล่นเฉยๆหลอกเล่นเฉยๆไม่ไปไม่ไป หลอกเล่นหลอกเล่นไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนค่ะ ไม่ได้ไปไหนอยู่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 นอนต่อเช้งเช้ง ยายกำลังสั่งข้าวมากินกินข้าวยัง กินข้าวยังกินข้าวกับอะไร หนูกินข้าวกับอะไรโอ้ ส่วนข้างล่างมีอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวมานี่เร็วเดี๋ยวพาไปดู เออ นี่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 เข้านี่เข้านี่ เข้านี่ฉี่ได้เข้านี่ฉี่ได้ แต่โดดไม่ได้นะคะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ระวังเหล็กด้วยระวังเหล็กด้วย ระวังเหล็กด้วยนะคะ ไปไปตรงนู้นโอ้โหสวนกระหล่ำ เราลงไปสวนกระหล่ำได้ไหม ลงได้ปะ น่าจะลงไม่ได้ ลงไหมก็ไม่ลงสวยหนู เราลงไม่ได้นะสวย ขวดน้ำ มานี่แล้วค่ะ เก่งลงด้วยไม่ได้นะ เก่งลงด้วยไม่ได้ลูก อันนี้มันเป็นส้วม ลงไม่ได้เดี๋ยวลื่น โอ้ ฝั่งนู้นเป็นน้ำตกด้วย น้ำตกสวยขาหนูมุดไปอ่ะมันมุดไปได้ไหมอ่ะลองดูลองดู ลองดู เดินมั่วเลย โอ้ยมีน้ำตก ขอดูน้ำตกหน่อยมานิดนิดนึงเร็วลูก สวยสวยเขาสวยสวยไปดูน้ำตกตรงนู้นนิดนึงสวย โอ้โห เหมือนพูดกับอากาศอะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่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 ไม่โอ้ช้าช้าสิ ช้าช้าสิเดี๋ยวงูก็กัดโอ้ตายแล้ว เหมือนพูดกับอากาศอะสวยโอ้นี่เป็นบ่อเกิดไม่เอาสกปรกสกปรกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเม้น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 นี่มันเม้นเม้นเม้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เม้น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 ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ย สวย โอ้ย ดูแลตัวเอง ไปละ ดื้อ ยังไงวะนะ ตาสวย อุ้ยฝนตกอุ้ยหมอกมาฝนตก หมอกมาสวยสวย ข้าวสวย ข้าวสวย โอ้ย ไปไป ไป เลอะแล้ว เท้าเลอะนะ อยู่นี่ตลอดไปไหม <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านเงี้ย โอเคไหม อยู่แบบนานๆไม่กลับบ้าน โอเคไหม หนูขึ้นไปดูข้างบนกันไหมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า มีชั้นสองด้วย ขึ้นหลังเดี๋ยวอุ้ม เดี๋ยวอุ้มขึ้น เดี๋ยวอุ้มขึ้น อ่ะ เฮ้ดูชั้นสองกัน
เอาเชือกไม่เอาเหรอ ฮะ
ฮึบ
เชือกไม่เอาเหรอลูก
แมวเชือกแล้ว เดี๋ยวไปดูชั้นสองก่อน ว้าว สวยไหม สวยไหม ว้าว ฮู ฮู ว้าว วิวสวยมากเลย อันนั้นหลังคา นั่นหลังคา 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 เปลี่ยนชุดแล้ว ชุดนั้นซัก นั่งลง เออ มันต้องอย่างนี้ มานี่ มานี่ ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา เย็นอะ เย็นนะฮะ มันเย็นมาก มันเย็นมากด้วยความที่พอมันอยู่ มันอยู่บนสุดๆใช่ไหม แล้วมันไม่มี มันไม่มีรีสอร์ทอื่นๆข้างหน้าใช่ไหม ลมมันตีมันเลย ลมก็เลยแบบว่า โดนผมเต็มๆเลย สวยน่าจะชอบ สวยน่าจะชอบ หนูโดดไม่ได้นะ อย่าโดดนะคะ นั่งนั่งนั่ง นั่งดีๆ นั่งดีๆ มันโดดไม่ได้นะสวย วันนี้ในตอนที่ผมขึ้นมานะครับ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่า ฝนตกเยอะนะครับ แล้วก็หมอกลงหนามองไม่เห็นทางข้างหน้ามองได้แค่แบบว่า ระยะเขาเรียกอะไรนะ ระยะที่แบบ แค่ แค่รถคันข้างหน้าเฉยๆนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้อึ๊บ โอ้ตรงนู้นเป็นวัดป่าภูทับเบิก นู่นตรงนู้นตรงนู้นเป็นวัดป่าภูทับเบิกนี่นี่ตรงนี้วัดป่าภูทับเบิกอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสวยอยู่ตรงนี้ สวยชอบใช่ไหม ชอบ ชอบแหละ ดูทรงแล้วเนี่ย ชอบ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  น่าจะชอบนะครับทุกคน อากาศมันเย็นแหละ มันก็เลยทำให้น้องเขาสวยค่อนข้างจะค่อนข้างจะชิลนะฮะ ไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ ตรงนี้ โอเคเลย สวยขา โอ้ ดูน้องทำหน้าสิ ดูหนูทำหน้าสิ ภูทับเบิก หนูชอบภูทับเบิก โอ้ ถ้าหนู ถ้าแบบว่าหนูเรียบร้อยขนาดเนี้ย มันก็น่าพามานะครั้งหน้า เข้าใจใช่ไหม ถ้างั้นหนูไม่ดื้อนะ เห็นไหม ถ้าดื้อแบบเหมือนข้าวเหนียวอ่ะ มันก็ไม่ค่อยได้ไปไหน เห็นไหม มันดื้อ มัน control ยาก โอ้ ลมพัด หนูก็เลยชอบ ลมพัดน้องก็เลยชอบ ชอบ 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 เฮ้ย นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่
A few moments later.
ดับก่อนเดี๋ยวบ่กิน
คิดถึงข้าวเจ้าเหรอ ดูคิดถึงข้าวเจ้าเหรอคะ ดูจากอาการแล้วน่าจะผิดปกตินิดหน่อยนะครับ เพราะว่าดูกระวนกระวายดูแบบเดินหา
กิ๊กอันนี้มันเสียงฝนตกหรือเสียง
น้ำตก
โอ้ เสียงน้ำตก
เดินหาเจ้าอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงแต่เช้าไง ไปหาเจ้า เพราะงั้นวันนี้หนูนอนข้างบนนะ
เจ้า
หนูนอนเค้งๆข้างบนนะ อากาศมันหนาวอยู่ นอนเค้งๆ
กิ๊กล็อก ล็อกไม่ได้
เออ
เออนั่นแหละ
อย่างนี้แหละ
ยายเช็ดตรงนี้ให้เดี๋ยว มันก็มีมดกัด
สวยนะพูดรู้เรื่อง เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันบ่อยๆ
อืมถ้าพูดไม่รู้เรื่องไม่พาไปนะ
ไปวันนี้นอนเนาะ เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพาตื่นมาดูหมอกเนาะ โอเคไหม โอเค ฝันดี ฝันดีจุ๊บๆกัน
โอเคโอเค
A few moments later.
สวัสดีครับ <laughs> เช้าอะ หกโมง จริงๆไม่ใช่ ตีห้าห้าสิบสอง ดูนี่สิ หมอกมันขึ้นมาแล้วอะ พูดแบบ แต่ว่า หมาข้าวสวยหายกับแม่หาย น่าจะพากันไปฉี่ ไปดูกัน ก็หมอกเต็มเลย ตรงนู้นก็หมอก ตรงนี้ก็หมอก ตรงนู้นก็หมอก ข้าวสวยก็เหมือนสีหมอก อยู่ไหนอะ นี่ไง โอ้ยหนาว หนาว เออหนาวจังเลย หนาวไหมลูก สวยหนาวไหมลูก
<coughs> มึงไปทั่วระวังบ่เหี่ยว
นี่ไม่ต้องไม่ต้องเดินเข้าไปแม่แม่แม่ไม่ต้องให้ย่างไปเหยียบโคลนเลอะๆเด้อเดี๋ยวเท้าเลอะมือมือเมื่อวานเมื่อวานล้างเท้าแล้วรอบนึง มันจะมีสวนนี่ สวนตรงนี้นะ ช่วยช่วยช่วยฉี่ตรงสวนตรงนี้นะ โอ้ยหนาวจังเลย ตอนนี้นะ ในกรมอุตุบอกว่า โอ้ยหนาวจังเลย สิบแปดองศา แต่ว่ามันมีลมก็ทุกคนก็บวกลบเอานะครับแต่อุ้ยหนาวจังเลย ก็น่าจะนี่แหละ น่าจะประมาณสิบ ห้าสิบ ห้าความรู้สึกนะ น่าจะฟีลสิบห้าเพราะมันมีลม โอ้ ถ้าเขาสวยอะถ้าถ้าเขาสวยอะหนูเท้าเลอะอะหนูก็จะเดินเท้าเลอะอย่างนี้นะนะสวยนะ
อุ้ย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 
มันเป็นโคลนนะ
ตายตายตาย
มันมีสวนข้างห้องอะสวย มันมีสวนข้างห้องที่หนูสามารถ <laughs> คุยจมูกเย็นมันมีสวนข้างห้องที่หนูสามารถฉี่ได้หนูหนูแต่ว่าหนูอยากเดินมาดูใช่ไหมล่ะ อ๋อแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมไปเอาเกิบให้
เก่งห่มผ้าห่ม หนาว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารองเท้าให้แม่
เบิ่งนี่เก่งเก่ง
อย่าง
ดอกไม้ดอก
ดอกปลอม
ดอกปลอมยังไงของแท้
เอาของโอ้ของแท้เหรอ
ไม่พุ่นน่ะ
เอาเหรอ
แม่ถามไปแล้วบอกว่าหักไปปลูกได้เลยครับ
เอานี่ของแท้ทุกคน
ของแท้ น่ะ นี่อันนี้มันกำลังจะโรยแล้วเนี่ย
เอามองเป็นของปลอมเมื่อคืนก็มองเป็นของปลอม
อืม สวยโคตรสวย
สวยสวย เราเดินขึ้นไปข้างบนไปลูกไป ผมแบบมองเป็นดอกไม้ปลอม ตั้งแต่เมื่อคืน
สีเหลืองสีแดง
อ่า โคลนนะ มันจะมีโคลนเลอะๆอยู่อะ อย่าเหยียบโคลนเลอะๆนะ
รถสิออกปะ
รถสิออกรถสิออกรถรถรถอืม น้องเพิ่นปลูกกะหล่ำจั่งซี้อันนี้เพิ่นน่าจะปลูกประดับป่ะ
เออสงสัยจะได้กิน
เนี่ย
ผัดกะหล่ำปีอีกวันไหม เมื่อวานอร่อยมาก สวย อืมกะหล่ำปี
แม่ถ้าสมมุติอีอ้วนมาย่างเนาะมันเป็นตากิ้งเนาะ
นี่ก็รู้ก็รู้ตอน
เออทางทางมันชันอะอีอ้วนน่าจะกิ้ง <laughs>
เพิ่นปลูกบ่ต้องรดน้ำเนาะ มันบ่เหี่ยวเดะเดี๋ยวจักมันสิไปไส เดินเบาๆเอ้ยเดินช้าช้า ช้าช้า ช้าช้าๆยายตีนะ ขี้โคลนขี้โคลน
มันเดินมันไม่ได้ลูกมันเลอะมันเป็นโคลนตรงนู้นมันเป็นโคลนอะ
อ๋อเก่งน้ำตกเพิ่นบ่นี่
<laughs> น้ำตกแม่ว่าประเทศน้ำตกเองเหรอ
เออ
นี่มันน้ำมันไหลมาจากทางนู้นตรงนู้นมันเป็นทางน้ำตกอะมันเป็นทางน้ำไหลมันไหลผ่านไป
อ๋อ แม่นึกว่าเพิ่นเฮ็ดเอาเอง
ไปชงกาแฟดีกว่า
อุ้ยดูมีไวน์เต็มเลยนะ
ไปชงกาแฟดีกว่า
เก่ง ไปชงกาแฟไป
ใช่แม่เมื่อคืนนะ
โอ้
เมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยเขาสวยเขาเดินมาตรงนี้แล้วนี่ผมจะให้ดูมันมีผักอันนี้ นี่
เต็มเลย มันเปื้อน เดินไม่ได้ เปื้อน
เขาปลูกกินเองนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเขาปลูกกินเองนะจ๊ะ อันนี้อะไรไม่รู้นะ อันนี้จะฟักทอง อันนี้ก็น่าจะมะเขือ เพราะว่าแบบว่าพี่ๆหลายท่านใช่ไหม น่าจะแบบว่าไม่ค่อยชอบภูเขานะครับ การขับขึ้นภูทับเบิกอาจจะแบบว่า เอ้ย ไม่ใช่ทางของฉันนะฮะ ก็อาจจะดูคลิปนี้แล้วบอก อ๋อ ภูทับเบิกมันเป็นแบบนี้เหรอ ใช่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 ครับ
มาทางนี้
คือการขึ้นภูทับเบิกมันก็จะมีความสูงๆชันๆหน่อย
ดื้อนะดื้อนะไม่ให้ออกนะดื้อ
นะฮะ แต่ว่ามันก็จะต้องแบบถ้าแบบรถพร้อมใจคนพร้อมอะไรก็ขึ้นได้
นี่
เออเนี่ยเมื่อคืน
แท้
เมื่อคืนเข้าใจว่าเป็นดอกปลอมเนี่ย
ของแท้นะคะ
เนี่ยเนี่ยเมื่อคืนเข้าใจว่าเป็นดอกปลอม
อืม จะมาปลอมเลยจังไดดูสิล่ะดอกรักเล่ถามมาแล้วเรียบร้อยสีเหลืองเออเนาะ
ไป แม่นมันเป็นน้ำอากาศนำจังว่า เพราะว่าถ้า
มันบอกว่า หักไปปลูกได้เลยว่าค่ะตรงนี้
โอ้ ถ้าสมมติว่ามันปลูกง่ายมันเลี้ยงง่ายใช่ไหม
มันไปโดนตีนะมันจะโดนตีนะมันเปื้อนไหมเนี่ย
ข้างล่างก็น่าจะเต็มไปแล้ว เราน่าจะเจอดอกพวกนี้เยอะๆ แต่ว่าอันเนี้ย
อืมอืมอืม
ทะเลาะกันละ
อืม
มาเร็วค่ะ
มันไม่เยี่ยวเลย
หนูไม่ฉี่เลยอ่ะ
มาล้างขานี่ที่ล้างขาอืมอืม
โอ้
อืม
อ้าวสาก
เอายายไปต้มน้ำอืมยายไปต้มน้ำก่อน
สากมาด้วยเหรอ สากมาด้วยเหรอ
เอาเอาเก้าอี้ไปมาอีก
ให้สากดูทะเลหมอกก่อนแป๊บนึง อืม
วันนี้เขาเมื่อคืนน่ะเข้าฉากกับยายวันเข้าบ้าน
รอ หนู หนูดูหมอกกับน้องนะ หนูดูดูหมอกกับน้องนะ เข้าใจไหม ดูหมอกกับน้องนะลูก สากกินน้ำไหม สวยกินน้ำไหม อ่ะ กินน้ำ โอเค กินน้ำ สากดูยิ้มนะ สากสากสากเขาสากเขาดูร่าเริงนะลูก สวยล่ะ อ๋อ สวยก็ร่าเริง สวยก็ชอบเหมือนกัน อ๋อ ดูหมอกตรงนี้นะ สองพี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ เข้าใจไหม น้องตัวหดไปเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> อ๋อ อยู่กับน้องนะ โอ้ ดูนี่หมอกนะครับ ที่เราเช้ามาแล้ว ข้าวเช้าจะเป็นโจ๊ก
เดี๋ยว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 
เป็นโจ๊ก เป็นปลาป๋อง เป็นไส้กรอก อันนี้เขากินได้ใช่ไหม มะเขือเทศหั่นชิ้น แล้วก็มีไข่ ไข่ต้มสองลูกนะครับ แล้วก็มีผัดกะหล่ำ นี่
ผัดกะหล่ำโคตรอร่อยเลยค่ะ
ผัดกะหล่ำอร่อยมาก เขา เขากิน เขากินอันนี้กับผัดกะหล่ำเหรอ ผัดกะหล่ำกับข้าวต้ม โคตรอร่อย
อือฮึ
อ่าแล้วสวย สวยกินอะไรอ่ะอ๋อสวยกินข้าวต้มนะไม่ให้กินตอนนี้บ่
มันฮ้อนอยู่
อ๋อมันร้อนอยู่ เดี๋ยวสวยรอแป๊บนึง แม่ปอกข้าวต้มนะไอ้ปอกนี่ใส่ใส่ให้ให้ก่อน
อุ้ย สุกโพด
อ้าวบ่ไหลว่ะสงสัยเพิ่นบ่ตั้งเวลาต้มว่ะ
เออ สุกเกิน หรือว่าเพิ่นให้เรากินแบบนี้
น่าจะแบบนี้แหละ แต่ทุกคนผัดกะหล่ำปีอร่อยมากหึ
ผัดกะหล่ำปลีอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้สวยอีกก่อน
คือหวานว่ะ
แม่นอยู่ ที่จริงแม่บ่อยากให้ออกหวานเดะ
แต่อร่อยนะ
มันออกหวาน
จะหวาน
อืม
หืมหืม
เลยกินข้าวลูก
อากาศมันเย็นอ่ะมันก็เลยแบบว่าแป๊บๆอุณหภูมิที่ข้าวต้มร้อนมามันก็ไม่ร้อนแล้วแป๊บเดียวเอง
มาขึ้นมานี่พัดลืมเสื้อแขนยาว
หืม
<laughs> โอ้
เออนะ
ย อย่าโดดเลย
กลัวโดนทิ้งเอาพาเดินก่อนแม่พาเดินก่อนพาเดินก่อนเดี๋ยวจะขอเข้าห้องน้ำก่อน
กลัว อุ้ยเปียก
ไม่ต้องเปลี่ยนชุด
หนึ่ง สอง
ฮึบอืดจึ้มอ่านั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
มามามาถอดก่อน
แม่บอสแม่แม่แม่เข้าไปเลยแม่เข้าไปเลย
เออ ก็ต้องถอดแล้วเนาะ เฮาสิลงอยู่เนาะ
เออแมนอยู่ไปแม่
แม่กลับแล้วนะครับ
ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดินไปปลุกก่อนแม่เข้าไปนั่งรอก่อน
ยายไม่ทิ้งหนูนะลูก เนี่ย พากลับบ้านแล้วนะคะ กลัวทิ้งเหรอลูก ไม่ทิ้งหรอก เดี๋ยวก็ทิ้งข้าวอ้วน เดี๋ยวก็ทิ้งข้าวเจ้า เดี๋ยวก็ทิ้งข้าวเหนียว แล้วก็จะมาปล่อยสากทิ้งได้ยังไง
สวย
โอ๊ย ปล่อยสวยทิ้ง <laughs> พูดถึงแต่สาก นี่ไง กลับบ้านเราเนี่ย พอ พอขึ้นรถมันนอนละ อยู่ข้างล่างไม่ยอมนอน กลับบ้านกัน กำลังลงค่ะ กำลังลงเขา เก่ง เอ้า บอกไปใช้เมื่อไหร่
เปิดอากาศให้สวยเข้ามา
สวยตื่นแล้ว นี่ไง เอาสวัสดีค่ะก่อนลูก สวยกำลังจะลงเขานะคะ อ่า ไป
ใช่สวยไหมหมาบ่แม่นหมาโดดหรอบ่
อุ้ยบักอันนี้ อุ้ย <laughs> อยู่นี่ค่ะ สวยไม่ได้ไปไหน สวยอยู่นี่ อย่านะ อย่าโดดนะลูก
ป๊าดมองไม่เห็นข้างหน้าเลย
สวยแห่งย่านบ่ได้กลับบ้านอยู่สิมาสวย โดดจังใด บ่เห็นทางเลยว่ะ
โห ทุกคนโคตรสวยเลยครับ ตอนนี้ข้างหน้าแบบตอนนี้หมอกลงเยอะมากแล้วสวยมากเลย เราต้องใช้เกียร์หนึ่งในการลากลงนะครับ จริงๆอ่ะผมลง <laughs> ลงเร็วกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าไม่อยากแซงพี่คันข้างหน้า แล้วก็เพราะว่าเขาสวยนอนด้วย ก็เลยไม่อยากให้มันเหวี่ยงมาก
ไปนอนลงลูก
คือมันเห็นไหมว่าระยะการมองเห็นอ่ะมันสั้นมาก ก็เลยคำนวณเอาถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อน
อุ้ยอุ้ยตกหลุม
เราต้องเดินทางไปรับน้องข้าวเจ้าแล้วก็น้องข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็เดินทางเข้าสู่กรุงเทพนะครับพี่ๆสำหรับการเที่ยวภูทับเบิกของเต้าสวยครั้งนี้นะฮะก็จบแล้วเรียบร้อยภาพบรรยากาศสวยมากอากาศดีมากๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe และตามเรื่องราวการเดินทางต่อไปของข้าวสวย ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดานะฮะอันนี้เถียงไม่ได้นะครับได้ที่วุ่นวายสตอรี่นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปแล้วก็ทุกรูปภาพน่ารักน่ารักที่เราส่งเป็นความสุขให้พี่ๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอเดินทางไปรับขี้กระโปกก่อนแล้วก็เดินทางกรุงเทพนะจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย